สวัสดีครับผมและอยู่กับรายการ K.T Gamer ครับผมตอนนี้อยู่กับเกม yugioh Pro นะครับ วันนี้มาเล่นเกม yugioh Pro กัน เอาละ คือ ผมจะจัดการแข่งขันนะครับ แข่งขัน yugioh Pro เนี่ยแหละเอ้ยไม่ไกลปากไปหน่อย ไปแข่งขันเกมเนี้ยครับจะแข่งขันเกม yugioh Pro กัน คือถ้าใครชนะไปจะมีรางวัลคือเกม Dead Island อะไรวะ เดี๋ยวอ่านชื่อไปหนึ่ง อะไรวะ Dead Island อะไรวะ เดี๋ยวผมเอารูปขึ้นให้ดูกัน โอเคเป็นไรรูปขึ้นให้ดู เอาละครับ วันนี้ผมเลยมาซ้อมให้ทุกคนดูครับ นี่คือ deck ที่ว่าเอาแจกมาให้นะ ถ้าใครอยากจะแข่งเกมนี้ผม เดี๋ยวผมจะทิ้งเกมไว้ใน description แล้วก็ อะไรจัด deck กันมาเตรียมให้พร้อม แล้วผมจะนัดวันอีกทีหนึ่งโอเคนะครับ มาเริ่มกันเลย วันนี้ผมจะ ลองสู้กับ deck อะไร boxing นะครับ เป็น deck Xyz ส่วนใหญ่เลยนะ ซึ่งมันเป็น deck ที่ใช้เอฟเฟกต์ได้เกรียนมาก ผมเลยต้อง เอา deck นี้มาปราบกำลาบเล็กๆน้อยๆ เอาไม่มีมอนเลยเหรอ อ่ะจัดการเวทเนียน ตัวหนึ่ง ถ้าโจมตีกันครับ เพื่อความอยู่รอดนะ คอมโบยังไม่โอ้ยรถคนตีทำเวทอะไร โอ้ย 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 ตัวอะไรมาอ่ะโอ้ย อย่า โอ้ย โอ้ย พอเถอะพี่ โดนตีไม่เป็นไรครับ เธอหน้ามันโดนผมเล่นยับเนี่ย มา มีเลือดฟอยครับ หมอบไป แล้วก็ใช้เอฟเฟกต์พิเศษตัวนี้ครับ ไม่มี monster อยู่บน field สามารถเชิญพิเศษมาได้ แล้วก็ตีแม่งเลย อ๋อตีแม่งลืมไป โง่จริงตัว ไม่เป็นไรครับ ถ้าเธอหน้ามีเอ็กซี่อีกตัวหนึ่งมาผมตายโหงโอ้ย มีเลือดฟอสตู โอ้ย บ้าตาย เฮ้ย อะไรวะ อย่านะเว้ย ผมต้องกำจัดตัวนี้ทิ้งครับ ไม่ผมไม่รอดเนี่ย เอาไงดีวะ คือตัวนี้มันตีต้องตีสองครั้งจะตายครับตัวนี้ เอาไงดีวะ โอเคครับผมจะลอง อ่ะ เชิญพิเศษมาแล้วนะ แล้วก็ทำมืออีกตัวหนึ่ง ออกมา ตีมันเลยครับตัวนี้ตีมันเลย โอ้ย โดนเต็มๆโอเคครับ เราต้องกำจัดตัวนี้ไปเพราะหนึ่งคือ ถ้าเธอหน้ามันอัญเชิญ monster มาอีกตัวหนึ่งปุ๊บ มันจะอัญเชิญ monster ที่น่ากลัวออกมาได้ ผมต้องสกัดไว้ก่อนนะ เดี๋ยวว่าอีกทีสกัดไว้ก่อน นั่นไง สวยแล้ว มันเอาแล้วครับผม นี่ตัวนี้เป็นตัวที่น่ากลัวมากพูดตรง คือมันมีเอฟเฟกต์คือว่า ถ้าสมมติเราตีมันปุ๊บมันจะไอ้โอเคเลยอย่างนี้โอเคเลย เราต้องมากำจัดนะครับ เอาใจพิเศษแม่งเลย อ่ะตัวนี้เหรอโอ้ยต้องเอาตัวนี้ออกจริงด้วย โอเคครับ เอ็กซีเดี๋ยวเพิ่งตีมันกัน300พลังตีเพิ่มขึ้นใช่ไหมครับดูพลังตีมันจะเพิ่มขึ้น ถ้าผมพูดเร็วไปต้องขออภัยนะครับผม ผมพูดเร็วเกินไปนะ โอเคครับมาครับผมใช้ คอมโบเกียนกันละ โอ้ย มันไม่ตีอ่ะ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยว เอาบอลหน่อยลงไปดีวะ โอเคครับตอนนี้ขึ้นมากัน เพราะยังไง XC ตอนนี้เพราะ XC ตอนนี้มันไม่มี monster ที่พอกำลาบมันได้ครับ ตัวนี้ก็พอได้หนึ่งคือพลังตีมันสูง ไม่ใช่สูงกว่าอยู่ดีอะ ว่ายึด monster ใน field ไว้ก่อนแล้วกัน โอเคครับ จบ turn ไปก่อน ทำอะไรยังไม่ได้จบ turn ไปก่อน ไม่สวยแล้ว โอ้โห พลาดแล้วผมพลาดแล้วผมพลาดแล้ว อะไรวะเชิญมันได้อีกมาไม่เป็นไรครับ เอาตัวนี้กับตัวนี้ ทำการ อะไรวะ ตัวนี้ทำไมเหรอ เฮ้ยเหรอ เดี๋ยว เอ็กซีมันแล้วกัน ตัวนี้มาก่อน แล้วก็ เอาตัวนี้มาครับ ได้ปะวะ damage ก็ยังพออยู่ดีอะ คืออันนี้ผมมืดแปดด้านละเนื่องจากหนึ่งคือตัวนี้ถ้าเรายิ่งตีมันพลังตียิ่งเพิ่มครับ คือวิธีเอาอย่างเดียวคือเอามันตายได้คือเอาออกจากเกมแต่มัน ตัวนั้นของผมมันยังไม่มีไง ลำบากตรงเนี้ย ยังไงดีวะโอเคจบ turn ไปก่อน ผมหยุดเอฟเฟกต์ไปก่อน ไม่เป็นไรไป เฮ้ยเหี้ยแม่งบ้าเอ้ย ผมพลาดละ ไงดีวะเดี๋ยว ใช้ไม่ได้เพราะมันมี monster แล้ว มา ถ้าจะตีครับเพราะหนึ่งคือผมไม่มี monster จะตีเลย คือตีตัวนี้มันก็เอาใช้เอฟเฟกต์ได้อะ โอเคครับตอนนี้ผมจะแบบ save ตัวเองไว้ก่อนนะแม่งพลาดว่ะ โอ้ท่านี้ผมแพ้ครับตอนนี้แพ้ละ <laughs> อีกสักตาเลยเฮ้ย มันอยู่ไม่ได้อะไรเงี้ยอีกสักตาตรงนี้ นี่ครับตรงนี้มันน่ากลัวตรงนี้ครับ deck นี้มันจะมี deck เดี๋ยวผมจะพูดเรื่อง deck ก่อนนะ ทุยโอ้ย โอเคครับผมจะพูดเรื่อง deck ก่อนนะผมที่ deck ที่มันแถมมาให้จะมี deck นี่ครับที่ผมใช้อยู่คอสดากอน แล้วก็ deck นักมวยอะตีนักมวยกัน แล้วคอนเทนเลอร์แล้วก็มีดาร์กเวิลด์มี อะไรแลบๆเลยครับแล้วก็ไฮบะ deck ของยูกิแล้วก็นิวการ์ดพวกนี้ครับคือจะแถมมาให้ประมาณนี้ครับแต่ว่าคุณก็เลือกจัดเองก็ได้เพราะหนึ่งคือ มันมีการ์ดทั้ง 4,000 กว่าใบครับอ่ะ นี่ครับ แต่สมมติคุณอยากจะเอาอ่ะ Blue Eye คุณก็ search ไปเลย Blue Eye White Dragon นะเห็นไหมก็เจอละคือคุณไม่ต้องแบบอะไรนั่งแบบเลื่อนๆหาเลยคือแบบอ่ะหาอย่างนี้ไปเลยครับมันมีการ์ดเยอะจริงครับภาคนี้ คุณสามารถจัด deck ได้เต็มที่เลยว่าจัดยังไงก็ได้เอาแบบให้ชนะเอาไปเลยก็ได้ผมว่า ท่านเดี๋ยวผมขอเล่นอีกตาหนึ่งแล้วกันครั้งนี้ผมขอเปลี่ยน deck หน่อยเถอะขอไปสู้กับ deck ยูกิแล้วกันนะ ไหนวะยูกิ คือ deck ยูกิมันจะล้าหลังนะครับเพราะหนึ่งคือมันไม่มีการเอ็กซีดไม่มีการฟิวชั่นมากมันเลยจะแพ้ทางพวก deck ใหม่มากเลยครับ อ่ะตั้งโจมตีไปก่อน ตัวนี้เดี๋ยวผมบอกเอฟเฟกต์มาอีกทีนึงเดี๋ยวขอกินอาจจะ นี่ครับผมเปิดโค้กกินนั่นแหละโอ้โหอ้าวเฮียไม่เป็นไรครับอย่างนั้นก็ได้อ้าว จันไร ไม่เป็นไรครับผมมี ตัวเกียน <laughs> แฮ่แฮ่ <coughs> ตัวนี้ออกไป นี่ก็ออกไป มา เชิญมอนเตอร์พันตี 3,000ตั้งแต่อะไรเทอร์สองเนี่ย เจ๋งเป้งนะผมว่า โอเคตั้งประกันไว้ มาอีกตัวหนึ่ง ไอ้ตัวนี้ลงนั่น แล้วก็เทนพิเศษไป ตัวนี้อ่ะโอเคติ้งมาอีก <laughs> ตาย turn เดียวปะเนี่ย ตาย turn เดียวแล้วครับโอ้โห อ๋อไม่ตายยังรอดอยู่ turn นึงอยู่ นี่ครับถ้า combo มันได้จะเป็นขานี้ครับ combo มันได้จริงๆ อ้าวเฮียแล้ว ไม่เป็นไรครับตีขึ้นก็ตายแล้ว บ๊ายบาย เห็นไหมครับ <laughs> แล้วยูกิจะแพ้ทางนะครับแต่ว่า มันก็เล่นได้อะแต่หนึ่งคือคุณต้องจัดแบบใหม่มาด้วยผสมผสานกันด้วย โอเคครับผมถ้าอย่างนั้น ไว้เจอกันตอนแข่งแล้วนะครับผม ส่วนเรื่องแข่งอะไรงั้นอย่างนี้ ติดต่อผมนี่คืออ่ะโพสต์ใต้คลิปไปเลย อย่างนั้นอย่างนี้ว่าจะแข่งจะร่วมแข่งกันยังไงคนได้จัดสายถูกไงถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรครับผมไม่ได้ว่าอะไรผมก็ ว่าจะแจกเกมไงแต่ว่าไม่มีอะไรมันเกมผมได้มาฟรีๆคือมีช่วงหนึ่งผมไปลุ้นได้อะ ลุ้นได้ในเพจนึงอะได้เกมนี้มา6คีย์ผมให้น้องผมแล้ว2คีย์ไว้เหลืออีก4คีย์ครับ ใครเป็นผู้โชคดีคนนะครับ รอดูนะครับผม โอเคผมเจอกันใหม่คลิปหน้าผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ